こんにちはโปเต้เดซึสวัสดีนะครับโปเต้ครับผม วันนี้นะครับเรากลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับช่อง Skin My by Potae เย้ เสียงอาจจะแหบแห้งสักนิดนึงก็ไม่นิดนะ เยอะเลยนะครับ เพราะว่าอาทิตย์นี้ภาระการสอนเยอะมาก จนไม่มีโอกาสมาทำคลิปปล่อยคลิปออกให้ทุกคนได้ดูนะครับ ต้องขอโทษด้วยนะครับ เพราะว่าภาระการสอนเยอะจริง ๆ แล้วมันเป็นช่วงที่เพิ่งเปิดเทอมใหม่นะครับ ตอนนี้มหาวิทยาลัยผมเนี่ยที่อยู่ในญี่ปุ่นเนี่ยเขาเป็นระบบที่จะให้เปิดเป็น face to face ในครั้งแรกนะ จากปีที่แล้วเนี่ยคือสอนออนไลน์ทั้งปีการศึกษาเนาะ แต่ปีนี้ตอนนี้เทอมนี้นะครับที่เพิ่งเปิดเทอมมาเนี่ยก็คือเป็น face to face นะครับเราแต่ว่าระบบของมหาวิทยาลัยมีการป้องกันเป็นอย่างดีนะเอาล่ะนะครับ แล้วก็เลยแบบเนิ่นนานมากกว่าจะได้มาปล่อยคลิปนะครับ วันนี้นะครับไม่ช้านะครับ เรามาดูกันนะครับว่าใครที่มีปัญหาเรื่องของผิวมันขาดน้ำนะครับผมผิวมันขาดน้ำหมายความว่าคุณมีประเภทเป็นผิวมันนะครับ ตอนวัยรุ่นเองผมก็มีเป็นสภาพผิวของผมเป็นผิวมันเนาะแต่พอตอนนี้อายุเยอะขึ้นเยอะขึ้นแก่ขึ้นตึง <laughs> ก็เลยมีอาการขาดน้ำนั่นเอง แต่ความมันยังคงเดิมนะ ความมันยังคงมีอาจจะน้อยลงบ้างนะครับ แต่ว่ารู้ได้เลยว่าส่วนของน้ำเนี่ยหายไปเยอะมากนะครับผมและอาทิตย์หน้าเนี่ยผมจะเข้าอายุ สามสิบแปด ปีบริบูรณ์นะครับผมอาทิตย์หน้าวันเกิดแล้วเด้อเออสามสิบแปด ก็ทำอะไรไม่ได้ เราอย่าแบบอย่าหยุดยั้งนะครับ ต้องดูแลตัวเองนะครับ การดูแลตัวเองก็คือการแสดงออกซึ่งการรักตัวเองนะครับ ใครไม่รักเราแต่เรารักตัวเองดีที่สุดปริงอ่านะคราวนี้นะครับผิวมันขาดน้ำเนี่ยมันเกิดขึ้นได้กับทุกสภาพผิวนะครับ ต่อให้คุณเป็นผิวแห้งคุณก็ขาดน้ำได้ คุณเป็นผิวมันคุณก็ขาดน้ำได้นะครับ คือต้องแยกอย่างนี้นะครับว่า ผิวของเราเนี่ยมันมีส่วนประกอบอยู่สองส่วนหลักก็คือมีส่วนของน้ำมันนะครับแล้วก็ส่วนของน้ำนะครับผมมีส่วนประกอบทั้งสองส่วนนี้นะครับคนที่บอกว่าผิวมันโอ้ยผมไม่ต้องเติมน้ำแล้วเพราะว่าผมหน้ามันคนละเรื่องกันนะคนเออคนละเรื่องกันนะน้ำมันมันเยอะเราก็ไม่แค่ไม่เติมน้ำมันเราขาดน้ำนี่หน้ามันดูแบบเอ้ยไม่เย็นไม่ฉ่ำไม่วาวไม่ใสเนี่ยคือความขาวอาจจะได้คงที่แล้วแต่ความใสไม่มีเลยเพราะมันขาดอะไรขาดความชุ่มชื้น ความชุ่มชื้นจะได้ยังไงก็ต้องเติมน้ำเข้าไปนะครับผมซึ่งผลิตภัณฑ์วันนี้นะครับตอบโจทย์ทั้งเรื่องของขาวใสแล้วก็เรื่องของผิวชุ่มชื้นที่เติมน้ำให้ผิวนั่นเองนะครับผมและเด่นไปกว่านั้นนะครับเคลมเด็ดของเขาของเจ้าตัวนี้นะเขาเติมน้ำให้ผิวแล้วเขายังลดสิวให้คุณได้อีกด้วยนะครับสร้างมาเพื่อปรากฏการณ์ที่เราใส่แมสในช่วงโคโรนา situation กันนะ คือเวลาเราใส่แมสมันจะมีสิวขึ้นใช่ไหมครับ เพราะมันมีอาการอบอบอยู่ข้างในแล้วมันมีเหงื่อมีคราบฝุ่นมีอะไรเข้าไปได้ใช่ไหมคราวนี้มันสิวก็จะขึ้นสิวแพ้เนาะ มันขึ้นรอบๆบริเวณที่เราใส่แมสนะครับ ตัวนี้สร้างมาเพื่อตอบโจทย์เรื่องนี้นะครับ และก็เพิ่ง launch Product ออกมาตอนเดือน สาม นี่เองนะครับ เขาเปิดตัวอยู่ที่โตเกียวนะครับ ย่านกินซ่านะ ซึ่งเป็นย่านที่แบรนด์เนม ถ้าใครมาเที่ยวญี่ปุ่นเนี่ยจะต้องรู้ว่าย่านนี้นะเต็มไปด้วยแบรนด์เนมเยอะมากนะครับผม ซึ่งเจ้าตัวนี้ก็เป็นผลิตภัณฑ์หลักของบริษัท Elixir นะครับ ซึ่ง Elixir ก็เป็นบริษัทลูกของบริษัท shiseido นะครับผม พอพูดถึงคำว่า shiseido คุณนึกถึงอะไร แน่นอนล่ะที่สุดเลยเขาจะต้องนึกถึงเรื่องของ whitening นะครับสารที่ทำให้ผิวขาวกระจ่างใสนะครับบริษัทนี้เด่นเรื่อง Product ที่จะทำให้ ให้ผิวเรื่องของผิวขาวนะครับบำรุงให้ผิวขาวกระจ่างใสนะครับผมแต่ไม่ใช่แค่เรื่องนี้เรื่องเดียวนะเขายังเด่นเรื่องอีกหลาย ๆ เรื่องนะครับซึ่งแบรนด์นี้เป็นแบรนด์ลูกของ shiseido ที่ชื่อว่า Elixir นะครับเรามาดูหน้าตากันเลยนะครับ Product วันนี้ทิ้งนี่นะครับมาชัดเจนในการดีไซน์ของเขานะครับเป็นมินิมอลมากนะครับเป็นขวดพลาสติกนะมีขนาดความจุที่ หกสิบ กรัมนะครับผมดีไซน์มาเพื่อให้รู้เลยว่านี่คือน้ำนะครับให้สีเป็นพาสเทลสีฟ้าๆน่าใช้มากนะครับเขาเขียนไว้ว่าอะไรนะครับเขาเขียนว่า balancing mizu cream mizu แปลว่าน้ำนะครับภาษาญี่ปุ่น mizu แปลว่าน้ำนะครับผมเป็นครีม พอฟังว่าดูครีมมันต้องเป็นครีมข้นเป็นเนื้อ milk ใช่ไหมอันนี้จริงๆมันเป็นครีมเจลนะครับผมมีเนื้อเป็นครีมแต่มาในลักษณะของเจลหรือเราจะเรียกว่าเจลก็ได้นะครับผมตัวนี้เป็นเจลเนื้อเบามากนะผมบอกเลยว่าทาแล้วซึมเข้าผิว แล้วมันจะกักเก็บความชุ่มชื้นไว้ในผิวให้เราได้ด้วย เดี๋ยวมันจะมีข้อพิสูจน์นะครับว่าเวลาผลิตภัณฑ์ตัวไหนจะรักษาความชุ่มชื้นให้เรา หรือไม่รักษาความชุ่มชื้นให้เราหลังจากการทานะครับวิธีสังเกตมันมีเดี๋ยวผมจะบอกนะครับผมก่อนอื่นเรามาดูเรื่องของผิวมันขาดน้ำกันก่อนว่าผิวของเราที่ผมบอกเนาะมันมีส่วนประกอบของน้ำมันและก็น้ำใช่ไหมครับเรามาดูโมเดลที่ยกตัวอย่างง่าย ๆเลย เวลาคุณตาคุณยายเราเนี่ยเขาแก่ตัวลงใช่ไหมแล้วมาเทียบกับผิวเราตอนนี้เนาะว่าผิวเราจะมีความเต่งตึงมากกว่า ไม่มีอาการหย่อนคล้อยไม่มีริ้วรอยเนาะเพราะว่าผิวเรายังมีน้ำอยู่มากเพียงพอนะครับแต่ผิวของคุณตาคุณยายนั้นนะครับเขาไม่มีน้ำแล้วนะครับผมน้ำเขาน้อยมาก พอน้ำไม่มีผิวมันก็ไม่ฟูไม่ฟูมันก็จะย่นไม่ย่นแล้วมันจะเกิดริ้วรอย นั่นเองง่ายเลย เข้าใจง่าย ๆ เลยแค่นี้เลยนะครับผมซึ่งแล้วถามว่าจะทำยังไงล่ะตอนนี้บางทีมันเข้าใจว่าแบบผิวมันเหี่ยวก่อนวัยอ่ะผิวมันมีริ้วรอยก่อนวัยอ่าแสดงว่าไปไวมาก เราก็ต้องเติมน้ำเข้าไปนะครับเรามีน้ำมันเพียงพอแล้วเราก็ไม่ต้องเติมน้ำมันเนาะเราก็เติมน้ำเข้าไปอย่างเดียว ซึ่งตัวนี้มาตอบโจทย์ว่าจะเติมน้ำเท่านั้น เพราะเขาไม่มีส่วนผสมที่ใส่ในส่วนของน้ำมันมาให้นะครับเขามีแต่ส่วนของให้ความชุ่มชื้นพวกกลุ่มน้ำนะครับไฮยาลูโรเนตนะครับแล้วก็กลีเซอรีนเป็นหลักเลยนะครับและที่สำคัญนะครับส่วนประกอบของเจ้าตัวนี้นะครับ ผมบอกแล้วเขาเด่นเรื่องของความขาวใช่ไหม shiseido shiseido วิจัยร่วมนะครับใช้แลบวิจัยร่วมกับเจ้าแบรนด์ลูกของเขาก็คือ Elixir เจ้าตัวนี้เนาะ Elixir นะซึ่งเทคโนโลยีที่เขาจะใช้ในการเอามาใส่ร่วมกันเนี่ยก็คือเจ้าสาร Tranexamic Acid นะครับผม Tranexamic Acid นะตัวนี้พอใส่เข้าไปแล้ว ผมบอกเลยว่าถ้าจะเอา Tranexamic Acid เนี่ยไปใช้ร่วมกับกลุ่มไหนแล้วจะเห็นผลได้ยิ่งดี กลุ่มที่เป็นสาร whitening นะครับผมคุณเอา tranexamic ตัวนี้นะมีตัวนี้มี tranexamic นะคุณเอา tranexamic ตัวนี้ไปทาร่วมกับเจ้าเซรั่มที่มีส่วนประกอบของวิตามินซีก็ได้เซรั่มที่มีส่วนประกอบของเจ้า โฟร์ เอ็ม เอส เค ก็ได้ หรือ arbutin ก็ได้นะครับพวกกลุ่มสาร whitening ต่างๆนะครับ ตัวที่เขียนเลยว่า Product เพื่อ Whitening นะครับ คุณใช้ร่วมกับตัวนี้ทาด้วยกันคู่กันนะคุณเอ้ย มันทำงานเสริมประสิทธิภาพกันในเรื่องของความขาวกระจ่างใสได้ดีเยี่ยมนะครับ และเห็นผลชัด พอเติมน้ำให้ผิวเนี่ย โอ้โห ผิวก็มีความใสชุ่มชื้นด้วยเนาะ แล้วมันก็ขาวด้วยเนี่ย ผมบอกเลยว่าเจ้าตัวเนี้ย อันเนี้ยผมซื้อขนาดจริงมาแล้ว ก่อนหน้านี้ผมใช้เขามาเกือบ สอง อาทิตย์เนาะ โดยได้รับตัวทดลองอะนะครับ อืม รับตัวทดลองมาใช้ เออ เกือบ สิบ กว่าวัน พอเฮ้ย มัน happy มันหมดแล้วมันแบบเฮ้ยผิวแบบผิวดีอ่ะ ผิวกระจ่างใสและเนียนนะครับผมก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยผิวมันชุ่มชื้นแล้วเราอ่ะอายุเยอะแล้วมันจะแบบสามสิบแปดแล้วอ่ะอาทิตย์หน้าใช่ไหมก็เลยเติมน้ำให้ผิวอ่ะลองดูตอนแรกไม่ใส่ใจบอกเลยว่าไม่แคร์เพราะว่าก็ยังรู้สึกว่าเอ้ยเรามีเซรั่มตัวอื่นๆของเราที่ดีเด็ดอยู่แล้วเราไม่จำเป็นที่เราต้องใช้ก็วางกองอยู่งั้นก่อนวันหนึ่งนึกครึ้มใจเอามาแกะซองแล้วบีบใช้แบบอยู่สิบกว่าคืนใช่ไหมโหคุณถึงขั้นพอมันหมดไป สองสาม วันที่แล้วเนาะมีโอกาสปุ๊บไปซื้อเลยตัวเต็มนะครับของเขาตัวนี้นะครับเพิ่งออกมาตอนเดือนมีนาปีนี้นี่เองนะครับผมเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ในของของประเทศญี่ปุ่นเลยที่ถือว่ากระแสแรงเด้งมากสำหรับคนญี่ปุ่นและที่สำคัญนะครับเขามีกลีเซอรีนเป็นหลักใช่ไหมที่ผมบอกแล้วก็มี tranexamic acid นะครับแล้วก็ไม่มีสารที่ก่อให้เกิดอาการแพ้อาการอุดตันใดๆทั้งสิ้นไม่มีสีไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีพาราเบนนะครับเอ่อไม่มีเอ่อน้ำหอมนะครับผมคือสารที่ก่อให้เกิดอาการผิวแพ้ง่ายก็ใช้ได้นะครับต้องบอกก่อนว่าผิวคนญี่ปุ่นโดยส่วนใหญ่ในประเทศนี้นะคนในชาตินี้มีสภาพผิวเป็นผิวแพ้ง่ายกว่าครึ่งค่อนประเทศนะครับฉะนั้น Product ของเขาที่ผมเคยพูดถึงว่าเขาจะทำ Product ออกมาเนี่ยในกลุ่มของที่เอาใจคนที่มีผิวแพ้ง่ายเป็นทุนหลักเลยนะครับฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าเจ้าตัวนี้นะครับเขามีเนื้อสัมผัสและกลิ่นเป็นอย่างไรกันบ้าง กลิ่นไม่มีอ่ะมันไม่มันก็ไม่มีน้ำหอมไม่แต่ก็ไม่ได้มีพวก essential oil ให้มาด้วยนะเป็นแบบ ไม่มีกลิ่นนะครับอ่ามาดูเนื้อสัมผัสนะครับผมให้ดูเนื้อข้างในนี่เป็นเจลน่าใช้มากเป็นเจลสีฟ้าจางๆพาสเทลนะครับผมนะครับ ดูใกล้ๆนี่น่าใช้คุณเออเดี๋ยวเราผมป้ายเนื้อขึ้นมาหน่อยนึง นี่นะครับ เห็นไหม ถ้าอย่างนี้มันจะดูเป็นเจลใสเนาะแต่จริงๆในเนื้อของมันเป็นสีฟ้าๆออกเป็นน้ำเพื่อจะให้คนแบบมีจินตนาการถึงน้ำได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูเนื้อว่าป้ายมาแล้วเป็นยังไงกันบ้างนะครับผม เย็น สัมผัสแรกบอกเลยว่าเย็นผิว เย็นเลยเย็นสบายเลยนะครับพอเกลี่ยปุ๊บอ้าวฟึบไปแล้วนะครับซึมแต่ไม่หายอ่าเข้าใจคำนี้นะตอนแรกที่ผมบอกไว้ว่าเรามีวิธีเช็คยังไงว่าเราทามอยเจอไรเซอร์ที่กลุ่มของการเติมน้ำแล้วจะรู้ได้ไงว่ามันยังอยู่ในผิวเรานะครับมือข้างนี้นะครับที่ใส่นาฬิกาเป็นมือที่ทานะครับเดี๋ยวคุณลองดูได้ถ้าคุณไปซื้อมาลองใช้นะครับอ่าเป็นมือที่ทานะ นี่นะครับซึมไปแล้วนะครับแต่ไม่หายอะไรคือไม่หายคุณโปเต้ไม่หายคือจับแล้วรู้เลยว่าผิวเย็นนะเออผิวมันเย็นมาจับข้างนี้คือไม่มีอุณหภูมิออกจะอุ่นๆด้วยซ้ำนะครับแล้วก็ ไม่ชุ่มชื้นอ่ะผิวมันแบบดูด้านๆนะครับแต่ตรงนี้คือจับแล้ว เฮ้ยผิวมีน้ำแล้วมันเย็นฉะนั้นเวลาเราจับหน้าเราถ้าไม่มีอุณหภูมิความเย็นนั่นคือผิวเรามีน้ำน้อยมากนะครับเราก็ต้องเติมน้ำให้ผิวนะครับโบกให้แน่นนะครับในเรื่องของการเติมน้ำเนี่ยจับไปแล้วมันจะต้องรู้สึกอ่ะอันนี้คือแห้งเลยอ่ะแห้งไม่มีอุณหภูมินะครับแต่ฝั่งนี้คือเย็นมีน้ำหลังคุณอาบน้ำคุณเช็ดตัวคุณลองเอามือจับที่ผิวสิเออเฮ้ยตัวเราเย็นๆใช่ไหมล่ะเพราะว่าผิวมันเพิ่งดูดซับน้ำเข้าไปนะครับคราวนี้ผิวดูดซับน้ำแล้วมันจะดีมันจะสักพักมันก็ต้องระเหยออกสิคุณโปเต้ก็ใช่มันจะต้องระเหยออกแน่นอนแต่ที่ตัวนี้นะครับเทคโนโลยีของเขาคือเติมน้ำให้ผิวเสร็จแล้วเขาจะกักเก็บน้ำไว้ในผิวของเราด้วยซึ่งผิวเราก็จะเย็นอยู่อย่างเงี้ยไปจนถึงเช้าเลยนะครับอ่ะอย่างน้อยหกถึง หกถึงเจ็ดชั่วโมงได้แน่ๆนะครับอันนี้โหความชุ่มชื้นผมทามาเข้าอาทิตย์ที่สองกว่าๆแล้ว happy นะครับถึงขั้นต้องซื้อตัวเต็มมาเนี่ยอันนี้นะครับถ้าใครสนใจนะครับผมเช็คใน Shopee Lazada มาให้แล้วว่าไม่มี <laughs> ไม่มีนะแต่คุณลองไปเช็คอีกทีอาจจะมีก็ได้นะครับถ้าคุณสนใจเจ้าตัวนี้นะคุณ search ใน Google นะครับแล้วมันจะมี Facebook ของของร้านหนึ่งนะครับรับตัวนี้อยู่นะครับซึ่งผมไม่มีส่วนได้ส่วนเสียกับเขานะผมไม่รู้จักเขานะครับแต่ผม search มาให้เผื่อทุกคนเพราะเดี๋ยวทุกคนก็มาถามว่าซื้อได้ที่ไหนครับซื้อได้ที่ไหนคะนะครับ Facebook มีอยู่เจ้าเดียวเลยนะครับที่รับเจ้าตัวนี้อยู่ราคาน่าจะแค่ หกร้อยหรือแปดร้อยผมจำไม่ได้ประมาณนี้นะครับไม่เกิน หกสิบกรัมใช้ได้คุ้มค่านานมากนะครับเอาล่ะวันนี้ต้องจากกันไปก่อนนะครับยังไงไว้เจอกันใหม่นะครับผมยังไงรบกวนกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งทิ้งให้เป็นกำลังใจสำหรับผมเลยนะแล้วเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะครับรักษาสุขภาพกันด้วยนะบ๊ายบายไซโยนาระ